ชื่ออะไรล่ะ
ฉันนามชเวลอง
เขาอะ
แกชื่อไอ้ข่วยไง
โอ้ยไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เน่งบาควยมาตายหาไปแล้วไม่เอา
ก็เนงบาเขาตายไปแล้วเออเขาไม่มีหัวหน้าข่วยมึงก็เป็นหัวหน้าข่วยแทนต่อไป
มึงจะให้สืบทอดตำนานข่วยต่อวิบากใช่ไหม
เออ
ไม่ตายนะ
ฉันชเวลองไม่ตายหรอก
จ้า
ไอ้ข่วย
แล้วก็
ฉันทุกข์พระทัยเป็นที่สุด ท่านน้าเมืองมหารามิน ไม่เห็นฉันอยู่ในสายตา แต่ทั้งที่ฉัน มีใจปฏิพัทธ์
เข้าใจเลย
รักในตัวสุมามาน
เข้าใจหัวอกเลยเนี่ย
แต่บัดนี้รู้ไหม สุมามาน นางต้องตกต้องเป็นของเจเรชาแล้ว แล้วฉันจะอยู่ได้ยังไง
ก็บอกว่าค่อยๆคิดดีกว่านะพระองค์ ค่อยๆคิดค่อยๆตึกตองอะไรอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้ หน้าตาเครียดๆมาหลายวันแล้ว
ถ้าหากว่าฉันขาดนางสุมามาน ข้าชเวลอง คงต้องอยู่ไม่ได้อย่างแน่แท้ เพราะฉะนั้น เขาฝากความ สั่งเจ้า ไปถึงสุมา
พระองค์พูดให้เป็นลางนะ
มาราย และก็น้องหญิง สุรัตน์วดีของฉันด้วย
ได้พี่ค่ะถ้าเป็นความต้องการของพระองค์ท่านแล้ว
เออ เออ
ขยันร้องซะ
หยิบกระดาษ วาดอักษร ชะอ้อนสั่น น้ำตา ไหลหยด ล้น อักษร พี่ นั้นทุกข์ใจ ขอไกลจร จิตอาวรณ์ห่วงวัง ขอสั่งลา
สองร้อยครบห้าร้อยเลยนะเนี่ย
ให้มังราย ท่านนี้ ขึ้นทะเริงราช ต่อไป ประชาราชคงหัน สาร ทั้งที่รัก แสนรัก หักใจลา มึงมานับทำไมตรงนี้เนี่ยกูกำลังร้องไห้อยู่ ทั้งที่รักแสนรัก หักใจเรา ไว้พบกัน ชาติหน้า ขอลา ไกล
ยอดด้วยอักษรเป็นหนังสือให้ท่านผู้ชมน้อยเนื้อต่ำใจบุญพาวาสนาเกียรติยศและเกียรติทองกับความรักให้กับสุมามาจึงสละเวลาให้กับทางการที่เป็นสาวที่
แล้วก็ส่งมาส่งให้
จบการแสดงการแข่งขันที่จบกราบขอบคุณครับและเราก็จะมีคอนเสิร์ตให้ท่านชมการแสดงนะครับ
ความรักสิ้นลด หมดแล้ว ไม่เหลือ แม้แต่แววตาหวาน ความรักที่หา กลับมาประหาร มันถูกเข็มล้าน พันเล่ม รักเรา จบลง อีตรง ผิดหวัง หัวใจพ่ายพัง เพราะเราสู้เขา ไม่ได้ จบแล้ว แก้มรัก อกหักต้องยอมทำใจ ยอดเหรียญเล่นใหม่ไม่ได้ เพราะรักไม่ใช่ ตู้เก
จะส่งกันแสนจนน้ำตาเป็นสาวด้วยวิธีการที่
ม
จะรู้ความหลังมาเป็นความหวังของเก่า ย้อนวันมาของสุมามาครับท่านผู้ชมร้อง